เขียว สวย โอเค พันแปดว่ะโอ้โหข้างนอกแตกนี่จัดจัด คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะจัดงบมา สามร้อยถ้วนๆนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับไปสตาร์ทกันที่ bet ห้างบสามร้อยอัตราการแตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สองทุ่ม ห้าสิบสามนาทีนะครับ มีคน เม้นมาว่าสาวถ้ำหายไปไหน วันนี้นะครับเล่นแล้วนะ ไปทัวร์เกมใหม่มาสามวันน่าจะมานั้นลุ้น scatter แล้ว คิดถึงเหมือนกันครับ พูดทุกคลิปว่าชอบสาวถ้ำที่สุด เกมเก่าๆชอบที่สุดเกมใหม่ๆเปิดมาโอ้โหการแตกของมัน ไม่ค่อยไหวว่ะ เล่นยากนี่ไงเข้า free game แล้ว แบบนี้ค่อยแบบเออ สิ่งที่คุ้นเคยหน่อย งบสามร้อยนะครับทุกคนเข้า free game แล้วตอนนี้ขาดทุนอยู่ห้าสิบเจ็ดบาท คืนมา คายมาคืนมา คืนมา ร้อยยี่สิบ ไหลไปตอนนี้กำไรละ กำไรร้อยเก้าเก้านะครับ สองที่สุดท้าย พี่เกมแตกน้อยจังวะ อ๋อ bet ห้าลืมดู bet นะทุกคน กำไรสามร้อยเจ็ดบาทครับไปขยับ bet กันเลยดีกว่า แบบอัดวัดแบบวัดเลย กำไรเท่าตัวหนึ่งแล้วครับ bet อ่าสามร้อย bet ห้าหกร้อยก็ต้องไป bet สิบครับทุกคน เอ้าเข้า free game อีกแล้ว คิดถูกที่เราอัพ bet นะ ถ้าจ่ายก็ รีบจ่ายนะ จะได้รีบเลิก มา scatter ต่อเนื่องรอบที่สอง โอ้สวยงามครับ สวยงามครับเก้าร้อย สามสี่หกเลยเก้าหมุน อีกแปดหมุนครับ เฮ้ยลุ้นฟรีในฟรีเว้ย ฟรีในฟรีก็มา แต่แม่งไม่ให้ เจ็ดเป็ด กำไรอ่าเจ็ดร้อย กว่ากว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยเว้ย เฮ้ย bet สิบแตกโคตรน้อย bet ห้าก็แตกวะตั้งขนาดนั้น bet สิบแตกน้อยมากห้าร้อยเหรอ ว่าแล้ว มันเข้าง่ายเกินไป bet ยี่สิบเลย ลุ้น free game อีกแล้วโอ้โหว่างขนาดนี้มาแก้มือมา มาแก้มาจ่ายตอน bet ยี่มา เออจ่ายตอน bet ยี่มา หนักๆนะหนักๆนะ โอ้สามรอบแบบ ไวมากไม่ได้ซื้อเลยนะ ไม่ได้ซื้อเลยสักบาทเดียวเข้าเองล้วนๆสามรอบ bet ห้า bet สิบ bet ยี่ ไหลมาไหลมา ไหลไป เฮ้ย bet ยี่ยิ่งทุเรศหนักทำไมยิ่ง bet เพิ่มยิ่งเข้า free game ทุเรศวะ สามร้อย เจ็ดเค ยิ่ง bet เพิ่ม ยิ่งได้น้อยเอา bet สามสิบ อะไรของมันวะ อัตราการแตกไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ bet สามสิบหายไปแล้วครับ scatter อ่าถ้านอกไหลก็จะดี เอาเคมา สวยงาม A ปะ เอาสวยงาม Q D เขียว สวย K พันแปดว่ะโอ้โหข้างนอกแตกนี่จัดจัด ห้าพันสองห้าสิบหกโอเค พอครับเลิก กำไรเกือบ หกพัน ขาดไปนิดนึงขาดไปอ่าเจ็ดสิบเอ็ดบาท โอเคนะพอละไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับถ้าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรก็แนะนำกันได้นะครับ